สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำซุปหน่อไม้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะไปเก็บใบผักสังนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใบผักสังสำหรับทำซุปหน่อไม้ค่ะ เรามาเคี่ยนหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้เผาเมืองเลยนะคะ ตัวนี้เผาเรียบร้อยแล้วเอามานึ่งนะคะ บรรจุเก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็ทำเอาใช้ส้อมนะคะ มาทำให้มันเป็นเส้นๆนะคะ ภาษาอีสานเอิ้นว่าเคี่ยนนะคะ นะคะ เคี่ยนให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ มักสั้นมักยาวก็ตามเราต้องการเลยนะคะ ถ้าหน่อไม้มันน้อยยาว เราก็เคี่ยนยาวๆก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เคี่ยนแล้วแล้วเราก็ตัด ตัด ตัดให้มันเป็นเส้นพอดีคำเราค่ะ นี่เลย เฮ็ดซุปหน่อไม้มื้อนี้นะคะ สิใส่ตัวยานางผงลงไปนำค่ะ ยานางผงนะคะ เป็นยาที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยดับความร้อนในฤทธิ์ร้อนของหน่อไม้ได้นะคะ ของปลาร้าแซ่บอินเตอร์ขายนะคะ ตัวนี้ หนึ่งซองใช้ได้ ห้าถึงแปด หม้อสำหรับแบบว่าร้านค้าที่ทำแกงขายนะคะ แต่สำหรับเฮาใส่กินเองนะคะ ก็สิใส่ได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง หม้อเลยค่ะ ข้างซองมันสิเขียนว่า เอ่อ ให้ใส่ หนึ่งถึงสอง ช้อน แต่ว่าให้ลูกค้ากะเอา ใส่คือเฮาใส่รสดีนี่ไหมค่ะ นี่น่ะ เฮาก็เคี่ยนไปเรื่อยๆนะคะหน่อไม้เผาค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นน้ำปลาแดกนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำปลาร้าสูตรตำปูปลาร้านะคะ เพราะว่าเราอยากได้ฟีลคือจั่งแบบว่าซุปหน่อไม้ทางเหนือไหมคะ ที่เพิ่นใส่น้ำปูลงไปนำ น้ำปลาแดกสูตรนี้นะคะ เราต้มใส่น้ำปูเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มาอุหน่อไม้กันค่ะ อุหน่อไม้นะคะ ก็คือเอาน้ำใส่ลงไป แล้วก็ใส่ยานางผงลงไปกะปริมาณเอาเลยค่ะ คนจักหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปต้มน้ำเดือดค่ะ เดี๋ยว ยานางกับหน่อไม้มันสิเข้ากันเองค่ะ ยานางดับฤทธิ์ร้อนนะคะ ในหน่อไม้ก็เลยต้องใช้ด้วยกันเวลาแกงหน่อไม้เห็นไหมคะ เราจะใส่ยานางลงไปด้วย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ย สีสันสวยงามมากเลยนะคะ เฮาสิอุแค่นี้แล้วกินเลยก็ได้เด้ค่ะ นี่เนาะ หน่อไม้อ่อนหลายหลายค่ะ ตัวนี้หน่อไม้เผาเมืองเลยฝากด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปขั่วบักพริกกันค่ะ
มาวิธีการตีบักพริกสมัยใหม่เนาะค่ะ
แม่บ้านแบบใหม่นะคะก็คั่วใส่กระทะเลยเนาะค่ะ
ใส่กระทะ แล้วแล้วเราก็คั่วบักนาวใส่น้ำกันเลยค่ะมันจะได้หอม
ถ้าอยากให้ได้อย่างดีก็เสียบไม้จีไฟค่ะ
แดงไงนะคะผู้ใดมักกระเทียมก็ใส่เนาะบ่มักก็บ่ใส่เนาะ
บางครั้งแต่ก็เอาใส่ตรงหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะนะคะ
ใส่ลงไป เผ็ดๆก็แห้งแซ่บค่ะ
แต่วันนี้เร่งรีบก็คั่วใส่กระทะเลยค่ะ มาค่ะ มาซุปกันเลย ใส่พริกตามชอบเลยนะคะ หน่อไม้มันก็ออกร้อนอยู่แล้วเนาะค่ะ เราก็บ่ต้องซุปเผ็ดก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านมักกินเผ็ดก็จัดเต็มเลยค่ะ ตอนคั่วพริกคั่วงาลงไปนำค่ะ ใส่งาขาวลงไปนำ มันก็สิเฮ็ดให้ซุปหน่อไม้ของเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาอีกค่ะ ตำบักพริกแล้วแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ น้ำยานางที่มันอยู่ในหลายๆที่เราอูเมื่อกี้บ่ได้ใส่เบิดเดะค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาร้าแซ่บอินเตอร์มหาสารคามนะคะ สูตรตำปูปลาร้าใส่ลงไปค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ หอมอีหลีเลยค่ะ สูตรนี้ แล้วก็รสชาติแบบว่าเข้มข้นมากค่ะ กินแบบหอมอีกะปูเลยค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใบผักสังที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้พร้อม เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ แซ่บๆเลยค่ะ
เด้อพี่น้องแซ่บๆค่ะซุปหน่อไม้ค่ะแซ่บๆเลยมื้อนี้เคียนเองกับมือเนาะค่ะ
เรียบร้อยง่ายๆนะคะแม่บ้าน ยุคใหม่
มาค่ะหน่อไม้เผาเมืองเลยนะคะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องขามาค่ะมาค่ะแซ่บๆค่ะวันนี้นะคะใช้น้ำปลาร้านะคะสูตรฝาดำตำปูปลาร้านะคะแซ่บๆเด้อพี่น้องฝากน้ำเด้อค่ะ
เอาเวลาไปเอฟเสื้อผ้านะคะเอาเวลาไป เสริมสวยเนาะได้สิเบิ่งลูกเบิ่ง YouTube เบิ่ง Netflix อีกนะคะเราเฮ็ดง่ายๆค่ะ